นี่คือม่อนพญานาค
หรือว่าวัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับผมนะ
อืมครับ
จังหวัดพะเยาเรา ผมกับอาจารย์เล่มาพา
สวยงาม
FC มาทัวร์รอบหนึ่งแล้ว
ครับ
อ๋อ
รอบนี้เราก็เลยแบบกลับมาเพื่อจะถ่ายทำเพราะว่าอาจารย์บอกว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่
ครับใช่ครับ
พี่นาบอก
นะครับ
ข้างบนแบบพลังงานดีมากนะ
ใช่
ครับมัน
พอเข้ามาแล้วสถานที่แบบสะอาดสะอ้านแล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นที่เขาจัดสร้างพญานาค
ฮะ
ใหญ่มาก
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 น่าจะที่สุดแล้วมั้งครับถ้าเสร็จนี่คือจะที่สุด
ถ้าในประเทศไทยนั่นที่เราเจอมาเนี่ยคือที่นี่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าถ้ามองไปแบบเอาแบบน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกนะอาจารย์
น่าจะใช่ครับเพราะว่าโอบรอบเขาเนาะ
เนี่ยพี่ครับอันนี้เสียงอยู่นี่ตัวลำตัวภาพไปนู่นนะครับแล้วก็ไปออกล้อมเขานี่มาโผล่ใน
เนี่ยโอบรอบเขานะนี่หาง อันนี้เสียน
อ้อมเลยคือแบบนี้เลยที่แรกพอเลี้ยวรถเข้ามานึกว่าเป็นพญานาคสององค์อ๋อไม่ใช่
หางอยู่นี่ ครับอันนี้
นี่เป็น
อัน
หาง
หางโอ้โห
นี้หาง โอบบันไดกี่ขั้นนะพี่ท็อป
โอ้โห
วันนั้น
เอาเรื่องอยู่ครับเรียกเห็นแค่นี้โอ้โหได้เรื่องเลยล่ะพี่ส้ม
โหแค่นี้เอง จริงเหรอ
เห็นแค่นี้แต่ได้เรื่องครับ เอาเรื่องอยู่
แล้วก็
ทำไมต้องมาที่นี่อีกครั้งคะอาจารย์
ตรงนี้เนี่ยมีจุดที่เขาเรียกว่าหันไปหน้าตรงหันไปทางนั้นเนาะอาจจะตรงกับกวานพะเยาพี่ส้มใช่ครับทะเลสาบทางภาคเหนือที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นพระปางเปิดโลกนะครับที่เขาจัดฮวงจุ้ยไว้ดีมากข้างหลังย้อนลงมาคือท้าวเว
ด้านหน้าอ๋อ
ท้าวเวสสุวรรณ
สสุวรรณและเป็นทางเดินขึ้นไปรับพลังบนลานหินแล้วเป็นรูปงูงูไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะเป็นงูตัวน้อยๆโอบ
เป็นงูเลยฮะเป็นงูอารมณ์ว่างู
ใช่ครับ
เหรอ
จงอางพญางูใหญ่
ใช่ อย่างนี้เลยแล้วก็ตรงนั้นน่ะเป็นหินตั้งขึ้นมาเนาะหินตั้งรูปคล้ายๆเนี่ยหัวใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอบหัวใจไว้
ก็เป็นงูโอบหัวใจอยู่
โอบหัวใจไว้
เป็นเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
เกิดขึ้นในธรรมชาติแต่งูเนี่ยเขาสร้างขึ้นถวายนะฮะแล้วก็มีศาลาไว้สำหรับฟังเขาเรียกอะไรนะทำวัดเนาะทำวัดเช้าวัดเย็น
ครับ พระก็ขึ้นไปสวดมนต์กันตอนเย็น
ใช่ครับถามว่าพลังงานตรงนี้ดีไหมก็เกี่ยวกับเรื่องของพระภูมิพญานาคพี่ส้มที่ทำแท่นตรงนี้มาน่าจะเกี่ยวกับเท้า เขาเรียกว่าท้าววิรูปักษ์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพญานาค ทั้งหมดที่มารวมกันเลยคือศูนย์รวมพญานาคที่เป็นรูปปั้นใหญ่ที่สุดใน
อยู่ที่นี่
ครับ
เซาท์อีสต์เอเชีย
อันเนี้ยพี่ส้มยังไม่ได้เข้าไปในถ้ำ
ยัง
ครับ
สุดยอดบอกเลย spoil แอบ spoil ไว้ก่อนว่าเราเข้าไปกันมาแล้วสวยจริงๆขนาดยังไม่เสร็จนะก็คือเขาทำไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนี่สร้างมา3 ปีแล้ว
ไม่ได้เชื่อเลยง่ายๆถ้าไม่เห็น
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
เพราะเราก็เจอแบบถ้ำสวยๆมาเยอะ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นถ้ำที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วก็มีพญานาคหลายหลายท่านเลย
สร้างขึ้นมา คือทุกตระกูลเลยอาจารย์
ครับ ทุกตระกูลเลย
ครับ
ใช่ไหม
รวมอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดใน Southeast Asia ที่รวมพญานาคครบทั้งหมดไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ
โอ้โห
บอกเลยว่าทั้งหมดทั้งทั่ว Southeast Asia ทั้งหมดคนที่เป็นสายพญานาคมาแล้วก็จะสะท้านสะเทือนเหมือนได้กลับบ้านเหมือนได้มีภพภูมิเหมือนได้ย้อนความหลังเจอเจ้าปู่เจ้าย่าย้อนกลับไปก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆกันต้องเข้าไปในนั้นก่อน <laughs> อันนั้นอีกคนหนึ่ง
หนึ่งในนั้นคือคนนี้ค่ะเมื่อกี้
นะ
พี่หนูขอเข้าไปนั่งในรถหน่อยไหมหนูเวียนหัวหนูปวดหัวหนูปวดหัวมากแล้วอยู่ๆก็ร้องไห้ มายังไม่รู้ยังงงๆอยู่
แล้วความลับตอนนั้นเรามาพะเยาวัดพระเจ้าองค์ตื้อใหญ่ๆเนาะพี่ครับจะบอกเลยว่าใน
ครับ ครับ
Southeast Asia เนี่ยทะเลสาบที่เป็นจุดศูนย์กลางที่เป็นประตูมิติแห่งวังบาดาลที่ใหญ่ที่สุดขอใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะ
คะ
ที่พญานาคมารวมกันเนี่ยก็คือกวานพะเยา
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยไม่รู้
ลงเข้าไปเนี่ยข้างล่างมีวัดถึง20วัดที่ยังจมบาดาลที่พญานาคกวาดเอาไปบูชาทั้งหมด
โอ้ยขนลุกเลยอะเวลาที่เรามาพะเยาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปกับกวานพะเยาเพราะถ้าไม่ไปถ่ายเหมือนมาไม่ถึง
นั่นเลย มาไม่ถึง
ก็จะเห็นเป็นบึงน้ำใหญ่ๆเลยแล้วถ่ายรูปออกมาสวย
ใช่ครับแล้วจะมีรูปปั้นพญานาค
ใช
ค่ะ
่
สองฝั่งแล้วก็เขาจะจัดแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเพราะว่าองค์เนี่ยเขาทำสีขาวเอาไว้ก็จะมีไฟสีแดงยิงไฟสีเขียวยิงก็จะขึ้นมาสวย
สองฝั่งใช่ คือตอนเนี้ย